ท่านประโยคาววจรทั้งหลายเวลานี้ใกล้จะสิบแปดนาิกาสามสิบนาทีเป็นเวลาใงการรับฟังเรื่องก่อนการเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะในโอกาสนี้เป็นบุคกรรมด้านนรกสำหรับวันที่แล้วได้พูดมาถึง สังคาตตมหานรกเป็นขุมที่สามแห่งนรกใหญ่วันนี้ก็จะขอนำนรกตั้งแต่นรกที่สี่ขุมที่สี่เป็นต้นไปจะถึงไหนก็ยังไม่ทราบสำหรับนรกขุมที่สี่นี้ชื่อว่าโรรุวะมหานรกโรรุวะมหานรกนี่แปลว่านรกที่มีเสียงโคนคราง เป็นนั้นว่ามีเสียงดังเสียงดังไม่ใย่เสียงร้องเพลงเป็นเสียงเนื่องจากทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านกล่าวถึงชีวิตของสัตว์ที่ตกอยู่ในนรกนี้มีอยู่ว่าเราเหล่าสัตว์แม้ล่อว่าชาวซะด้วยนะบาลีนี่บอกบอกว่าเหล่าสัตว์ชาวรู้ว่านารก คนใช้สัมบ์เหล่าสัตว์ในโลือวัานรกนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาในดอกบอัวเหล็กและวิธีเสวยทุกขเวทนานั้นก็แปลกประหลาดคือนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกบอัวเหล็กอันร้อนแรงใหญ่ถือดอกบอัวเหล็กนี่มันดอกใหญ่นะไหมก็ดอกบอัวเหล็กเขาลลก ศีรษะมิกเข้าไปในดอกบัวแค่คางนี่คนนอนนะฟังให้ดีว่ามันมีคล้ายๆกันโรลุวะนรกกับมาหาโรลุวะนรกขุมที่สี่นี่เรียกว่าโรลุวะนรกมันดาสัตว์นรกนอนอยู่บนดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกโชนศีรษะมิกเข้าไปในดอกบัวแค่คาง มิดลงไปจมหัวหายลงไปในดอกบัวไม่เอกคางพาดดอกบัวจมหัวหายลงไปในดอกบัวแค่คางส่วนทางด้านปลายเท้าก็มิดลงไปในดอกบัวแค่ข้อเท้าสำหรับมือท้งสองก็กลางจมมิดลงไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือนอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยการอันพิลึกที่กลนชนนี้ ผูกเปลวไฟเผาขึ้นมามันร้อนแรงเหลือเกินไฟไหม้ดอกบัวเหล็กร้อมกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นดอกบัวแดงลุกโชนกระแสะไฟพันนรกนี้แต่ละขุมตั้งแต่สันชีพนันนรกมามีความเร่าร้อนเกินเมื่อตามลำดับสูงขึ้นเป็นลำดับลาดับท่านบอกว่าาำรับเปลวไฟและ <c oughs> แลบข้าหูวซ้ายออกหูขวา แลกคนหูฝาออกหูซ้ายลองนั่งนึกดูลองนั่งใครควรดูว่าถ้าเราถูกเขาแบบนี้มันจะมีความรู้สึกเช่นไรเพียงดาวไฟทูบจี้เขานิดเดียวบอกว่าร้อนทนไม่ไหวนี่เขาน,นอนยืนบนดอกบัวเหล็กแดงโชนไฟลุกท่วมไฟพุ่งเข้าหองซ้ายเข้าหองขวาเข้าหูซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวา,ขา,ขวาออกหูซ้าย <c oughs> เข้าทางปากออกทางจม,มกูกเข้าทางจม,มูกออกทางปากสัตว์นรกก็ได้แต่ร้องเข <c oughs> าบอกว่าร้องเสียวสนันบันไหวอื้ออึงแต่ความจริงไอ้หัวนี่มันจมลงไปในในดอกบัวเหล็กแค่ค้างเสียงร้องคนคลางมันออกมายัางไงแต่ว่ากลีบด,ดอกบัวไม่เห็นเหล็กทึบเสียงยังปลากฏออกมาได้ ถ้าถามว่าสัตว์ทั้งหลายพวกนี้ตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่มีการตายต้องเสวยทุกขเวทนาจนกว่าจะครบอายุของกรรมสำหรับอายุของกรรมนี้ท่านมีกฎเกณฑ์ไหมว่าอายุของสัตว์ในโลรวะนรกนี้มีประมาณสี่พันปีนรกความจริงก็ไม่นานนะสี่พันปีเท่านั้น <c oughs> แต่ว่ามันสี่พันปีนรก ซึ่งจะเทียบกับเวลาของมนุษย์โลกมีดังนี้คือสองร้อยสามสิบสี่ล้านปีของมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ <c oughs> แล้วก็นับโดยเดือนก็สามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนของเขาสิบสองเดือนของเขาก็เป็นหนึ่งปีของเขาเอาลองคูณกันดูนะ รปรากฏว่าวัดของเรานี่มีนักศึกษาชั้นสูงมากสาเร็จปิญญามาแล้วก็มีหลายท่านลองคุณอายุสัตว์นรกดูกันแล้วกันท่านอยากจะลงขุมไหนก็ตั้งใจไว้เพื่อลงคุมนั้นจะได้สบายใจถ้าอยากจะลงก็ไม่อยากไอ้นรกขุมต้นๆอยาจะลงมาทำไม ้าเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เราก็พยายามลงอเวจีมหานรกก็แล้วกัน,นไหนๆยะลงสักทีถ้ามันมีชื่อมีเสียงทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาพระท่านหลายถ้าพลาดพลั้งลงไปเขาก็ลงอเวจีมหานรกกันถ้าลงแค่โลรุวันรกแค่นี้นั้นมันก็บุญวาสนาน,น้อยเกินไป <c oughs> เป็นอันว่าพวกท่านไม่มีโอกาสนะรกคมนี้ จะมีโอกาสก็ต้องเพียงเพียงแค่เวจีมา,านรกขุมเดียวน่าเสียดายนะอา้าคุยกันต่อไปเล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าฟังเสียก,ก่อนท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนี้แล้วต่อไปไม่จบปาขุมแล้วก็จะอธิบายเรื่องเกล็ด <c oughs> ที่เคยประสบมาบ้างมาบ้างมาบ้างแล้วก็ที่เคยพบตามธรรมบาลีบ้าง จะเอาแต่เรื่องที่พบมาอย่างเดียวก็น่าจะกลัวจะไม่ละเอียดเพราะว่าผมไม่ได้ดูมากมายนักแค่ดูแล้วอาการเปลี่ยนแปลงในนรกมันก็มีมคือคนนั่นลงไปคนนี้ขึ้นมาการรับทษกขทุกข์โทษมันอาจจะไม่เหมือนกันเรีมาว่ากันต่อไปถึงนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่ามหาโรรวะนรก นรกขุมนี้ที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่ามีร้องเสียงครวญครางดังกว่านรกขุมก่อนยิงให้นามว่ามาหาลูลว่านรกแหมน่าคงจะดีกว่าน่าชื่ในใจกว่าเ <c oughs> ต่นกล่าวถึงกฎของกรรมที่ถูกการทรมายของสัตว์ในนรกขุมนี้ เหต้องเสวยทุกขเวทนาอันน่ากลัวนักอ,อใช้ศัพท์แบบนี้กันแล้วนี่เพราะอมรีมาใช้คุณดูตามบารีสำนวนของตัม้มมนขัดัด,ดหูชอบกลเพราะว่าน่ากลัวจะเป็นคนแปลนะในสมัยนะัย้นเขาพูดภาษาแขกคงจะเปราะต้องเข้าไปยืนในดอกโบล็กนรกนี่พวกนี้ยืนคนนั่นนอนคนนี้ขยันมากหน่อย เก่งกว่าเขาจึงที่มีนามว่าหาพระววยใหญ่และเก่งกว่าใหญ่กว่ามีวาสนาบารมีดีกว่าร้องก็เสียงดังกว่าท่านบอกว่าลงไปยืนในดอกบัวเหล็กของนรกซึ่งมีกลีบแต่ละกลีบคมกลีบเหมือนกรดโอ้โหสบายมีน้ำซ้ำก็ยังร้อนแดงฉานไปด้วยไฟในรก ไฟนรกเผาดอกบัวจนแดงฉานเหมือนกับเราไฟไฟเผาเหล็กจนแดงโชนแต่อดอกไฟในนรกมันร้อนกว่ามันแดงกว่ามันมีฤทธิ์มากกว่าโอ้สบายเสียงลุกโพรงอยู่ในดอกบัวปีนเดียงนิดเผาสัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่เท้าตลอดถึงทวีสะพ,พ่อผูกนี้ก็ยืนนิรนัยแต่เสียงก็ถึงได้ดังกว่า นรกคุมแรกหัวกจมเป็นดอกบัวมันก็นเลยเสียงดังสู้ไม่ได้เปลวไฟแลบเข้าทาั้งทวารทั้งกาเอาแล้วสิอ๋อทวารทั้งหมดมันเปิดอยู่เผาไหม้ไปทั้งข้างในและข้างนอกเพราะมีเปลวไฟอร้อนแรงร้ายกาจเช่นนั้นดังนั้นในรกคุมนี้จึงมีนามว่าชื่อว่าชาลารุรวนรกนะม,มีชื่อนะ ชื่อเดิมที่ป้ายเขาเขียนไว้เขาบอกว่ามหาโรลุวะนรกแต่ยังมีชื่อซ้อนขอึ้นมาอีกว่าชาลาโลลุวนรกซึ่งแปลว่าเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องคนครางเพราะเปลวไฟดังนี้ท่านมากล่าวถึงชีวิตของสัตว์นรกที่อยู่ในนั้นท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ในมาหาโรลุวนรกนี้ต้องเสวยทุกโทษในดอกโบลเลก ถูกไฟนรกเผาให้ได้รับความกวนกวายด้วยความร้อนเข้าจับจิตจับใจจะตายก็ไม่ตายตายไม่ได้ลอกคุณฉันนั่งบน่อตายก็ไม่ตายไม่มีทางตายถูกไฟเผ,เผาเท่านี้ยังไม่พอนี่ใครถ้าไม่อยากจะตายแล้วก็เชิญไปอยู่ในนรกนะเพราะนรกเขาไม่มีการตายกัน <c oughs> จนกว่าจะหมดณฑน เมื่อหมดเกณฑ์แล้วก็ไม่ตายคือพ้นมาจากนรกนี่ท่านที่กําลังเจริญเพื่อกรรมฐานอยู่ถ้าอยากก็กลัวตายแล้วก็ไปอยู่สนนันนรกก็แล้วกันจะได้ไม่ตายถูกไฟเผาเท่านี้มันก็ยังไม่พอยังถูกนายนิรยาบาลถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชนนายนิรยนิรยาบาลนี่แกไม่รู้จักร้อน ตีขนำลงไปที่ทิศษะซ้ำเข้าไปอีกจนกระทั่งศีษษะแตกยับถึงก็นั้นก็ดีสัตว์พวกนี้แกก็ไม่ยอมตายเพร้อมน่ายกรรมที่ทำให้ชีวิตได้รับทุกข์ต่อไปจงจึงกว่าจะถึงอายุไขนั่นเองกล่าวว่ากฎเกณฑ์ของยุสัตว์ในมหาโลรวนรกนี้โอ้โหมีประมาณแปดหมื่นปีนรก น่าอยู่นะอายุยืนดีพวกนี้ไม่อยากจะตายนี่กลัวตายนิดดีอยู่ที่นี่ดีอายุมากดีซึ่งจะเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าเทียบได้อย่างนี้คือเก้าพันสองร้อยสิบหกล้านปีเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ แล้วก็นรกคุมนี้ก็มีอายุแปดหมื่นปีแปดพันปีสบายคุณเลยไม่ต้องห่วงพระพุทธเจ้าผ่านไปสิบพระองค์แล้วยังไม่ได้โผล่มาดูหน้ามนุษย์เลยยังนั่งยิ้มร้องเพลงโขงครางโขนเพลงและโขนครางอยู่ในมหาลู้ว่านรกเอาเป็ไปเอามารู้กันตามพระบาลี ที่พูดตามพระบาลีนี่เนียกว่าอาจจะเฉาเฉาไปนิดไม่กระฉับกระเฉงก็เพราะว่ายัางไงยังไงผมก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าก่อนคุณสมศักดิ์มาบอกว่าทําไมหลวงพ่อไม่พูดเรื่องที่ไปเห็นมาเองก็ต้องบอกว่ายัางไงยังไงก็ต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลักใช้ไว้ก่อนเรื่องเห็นมาเองมันเป็นเรื่องเกล็ด พราะตามบาลีท่านเขียนไว้แต่เพึงภาคพื้นวัสภาวะมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพูดตามท่านไปก่อนถพาขืนเอาเรื่องที่เห็นมาเองไปพูดเข้าเขาจะหาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองแล้วผมก็ต้องไปอยู่กับเทวทัตคุมที่แปดไม่เอาละเขียนเต็มทีแล้วที่ว่าเขียนเพราะอะไรเพราะผมเคยลงนรกนะไอ้คุมที่หนึ่งถึงขุที่หกเนี่ยผมเคยผ่านมาแล้ว แล้วผ่านมาไหลเที่ยวโดยแล้วก็ยังอยากจะชวนพวกท่านหลรายให้ลงผ่านเป็นนอนเล่นกโกโกบ้บงทั้งนี้ถอยหลังไปนาดีแต่ชาติแต่ผมซ้อมมาแล้วคุณไม่ต้องห่วงเจ้คิดว่าผมมีเป็นคนน่ะมีคนโง่ไม่รู้ความเป็นไปของนรกทัไหมจริงผมรู้จริงๆเพราะผมเคยนอนในนรกเกือบทุกขุมเว้นไว้แต่ขุมที่เจ็ดก,กับขุมที่แปดไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขา นี่มาขุมที่หกมีนามว่าตาปะมหานรกตาปะนะไม่ใช่ปะตาตาปะมหานรกนี้ท่านกล่าวว่าที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นนรกที่ทําให้สัตว์รับร้อนไอ้ตาปะนี่ร้อนเออไม่ไหวอ๋อมีนรกดีอยู่ขุมหนึ่งโลกันตะมหานรกเขาไม่ร้อนเขาเย็นแต่ยังยังไม่ถึงก่อน พอถึงนรกขุมที่แปดนี่ผมจะย้อนกลับมาถึงบุคคลที่ลงไปบางคนเป็นตัวอย่างเมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในตาปะมหานรกนี้เป็นกล่าวว่าถูกนายนิริยาบาลน,นิริยะนิรยะนะมาอ่านผนะิดนะดิ้นไม่ดีนิรยบาลแปล,ปลว่าผู้รักษานรกรดอเจ้าหน้าที่ของนรก บังคับขับไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กโอ้นี่เล่นกีฬาสนุกไล่ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กเสียงใหญ่โตเท่ากับต้นตาลต้นตาลน,นารกไม่ใช่ต้นตาลบ้านเรารุ่งโรจนานาการแดงฉันไม่ได้เปลวไฟแม้ดีจริงๆเล่นคนสนุกแล้วเสียบตนเองลงปลายเหลาเหล็กนั้น ซึ่งมีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้แหมไอเหลาเหล็กก็มีปลายมีไฟเผาเส้นแดงมีเปลเวเผาไฟกระลุกกรเบิดไอ้เอล็กกรแดงแล้วก็แหลมคมและข้งล่างก็ยังมีไฟพุ่งกันอีกไฟเผาผลาญสังหารสัตว์นรกเป็นนิดไม่มีการหยุดอีกตอนนี้แหมท่านบอกเป็นนิติรันดอนว่าอย่างนั้นไม่จําเป็น ว่ากันตลอดเวลาไม่มีการพักผ่อนเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านก็บอกว่าเนื้อก้นดีเนื้อหนังมังสาให้ให้มังสานี่ก็แปลวันหนังท่านบอกว่าเนื้อหนังมังสาของสัตว์ทั้งหลายนนรกสรัน์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงจัดคนแปลเขาแปลเขาไว้ลอบทับสัตว์ไปให้เอ้หนังมังสามันก็หนังแต่คนไทยเราชอบพูดซ้อน คือเ,เนื้อหนังบางสายของสัตว์ทั้งหลายนั้นนรกจะเหลือเป็นชิ้นดีสักอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีมันไม่มีอะมันถูกทิ่มถูกแทงถูกไฟเผาต้องพุทองพองอู้อ,อไรดีไม่ได้ก็มีแต่ที่จะไหม้สุกพองอยู่เหนือปลายแหลนเหลาไปท่านเองท่านบอกว่ามีมาเหมือนกับเนื้อที่เสียบไม้ปิ้งให้สุกบนฐานบนฐานไฟ สัตว์ในรกทั้งหลายงเสวยทุกขเวทนาดิ้นรนไปมาจนกระทั่งเนื้อหนังพองไปดับนายคุฝ่ายในนรกขึ้นเนื้อสุกแล้วก็มีสุนัขนรกรูปร่างใหญ่โตมากประหลาดมากขนาดใหญ่เท่าช้างสารช้างสารนี่ไม่ใช่ช้างสารนี่ตอกนะเขาช้างสารไม่ตัวใหญ่ ร้องส่งเสียงดังกึอกล้องเหมือนก็ฟ้าร้องเนี่ยแม่แม,มาก็จะกินนะมั้งช้างช้างหน้าก็จะกินคนมีสภาพแสดงว่าหิวจัดก็เลียมก็หือเรือวิ่งเข้ามาไปโยงเท้าหน้าไอ้หมาโนวนนี่ไม่ใช่ช้างเนี่ยหมาตัวเท่า,าช้างก็ยงเท่าหน้าปลายปากงับ กัดแกะฉากรากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ลงจากแหลนหลาวแล้วก็ฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร่อยจนเหลือแต่กระดูกแนี่นี่ไม่ใช่หมาแท้เนี่ยเาเรียกหมากรรมอำนาจของกรรมของคนที่ทำบาปประเภทนี้ต้องถูกลงโทษแบบนี้หมาก็มีหน้าที่ต้องลงโทษคนเอออย่างนี้เกิดเป็นหมาดีกว่าไปลงนรกจะมีอำนาจ ต้องเสวยทุกข์โทษเพราะนายนิรยาบาลบังคับให้ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอย่างอะไรว่าย่างตนอยู่เป็นปลายแหลมอันโทมันว่าถ้าไม่รู้เรื่องเลยเป็นอนันว่ากครฉากฉีกเนื้อสัตว์กินในจะหมานะั้นมันดึงมาคนหล่นมันก็กินเนื้อกินหนังกินเนื้อกินหนังเสร็จเจ้าคนก็ไม่ตายเนื้อหนังหมดเลยเนื้อหนังมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นายน,นิรยาบาล ชาวนรกอะเจ้าหน้าที่นรกก็บังคับให้คนพวกนั้นขึ้นไปเป็นแหลนเหลาอีกถ้าไปแล้วไม่ไปล่ะไม่ไปเอาหอกดำใหญ่ใบใหญ่เสียบหมับก็ให้แทงปุ๊บก็ยกขึ้นโดยทรงปเป็นยอดแหลนเหลาเอาไม่ขึ้นก็ได้นี่ไม่เป็นไรแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นต่อไปก็เป็นอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาไปก็ใหม่แหลนเองเหลาก็ ก็เสียบก็แทงห้อยลงมาไอหมาก็กัดก,ก็กินก็ว่ากันแบบนี้แหละสบายสบายนี่ในเมื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกนี่ที่เรียกว,ว่าตาปะนรกท่านบอกว่ามีอายุป,ประมาณหนึ่งมืนหกพันปีนรกถ้าจะเทียบกับเมือมนุษย์ ก็หนึ่งแสนแปดมื่นสี่พันสองร้อยสิบสองล้านปีของมนุษย์เป็นหนึ่งวันกับหนึ่งคืนไอ้สิบสามสิบวันเป็ 1, เนหนึ่งเดือนริบสองเดือนเป็นหนึ่งปีนะจำไม่ได้นะแล้วคูณกันเข้าไปว่าคิดว่าชีวิตในมนุษย์เรามีเท่าไหร่เทียบได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนของเขา แล้วก็ผ่านไปเป็นเดือนผ่า,ผานไปเป็นปีครบหนึ่งหมื่นหกพันปีของนรกนี่น่าอยู่เหมือนกันนะความจริงนรกคุมนี้ก็น่าอยู่นะแต่ใครจะอยู่ก็ไปเล้ก็ไม่เอาที่เกียตได้วอย่างที่พุท่านอยู่แต่ความจริงพมเคยอยู่มาแล้วไอ้ขุมที่หกนี่หมามันสนุกสนานบอกไปไม่ถูก เดินดีเกลละครมันเปลวไฟไปนหอกแหลนเหลาแสดงคนแต่ไม่มีคนดูมีนายนิรยบาลเท่านั้นเขาค่อยดูเขาเป็นพี่เลยยี้ยงหาคนอื่นดูไม่ได้นี่มานรกขุมที่เจ็ดมหาตาเออ,มหา,าะนะนอมหาตาปะณะน้อยแน่ชื่อว่ามหาตาปะณะมหานรกนะมหาสมมหานะมหาตาปะณะมหานรก ในรกคุมนี้เชื่อดีท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ที่เกิดขึ้นในนรกคุมนี้ย่อมได้รับทุกข์อันเกิดจากความร้อนแรงแห่งเปลวไฟอย่างสูงที่สุดหมายความว่ามันร้อนยิ่งกว่าคุมที่หกได้รับทุกข์เพื่อความเล้าร้อนเหลือประมาณไม่มีความร้อนในที่ไหนๆจะเปรียบไปกับความร้อนใน,นนารกคุมนี้ นี่หมายความว่านรกหกขุมนั่นแหละที่ว่าร้อนอ่ะมันร้อนไม่เท่าขุมนี้เะนั้นนรกขุมนี้จึงมีชื่อว่ามาหาตาปะณนะมาหานรกแมใหญ่ด้วยร้อนหนักด้วยนรกขุมก็ใหญ่ร้อนก็มากมันเป็นชื่อว่านรกที่เต็มไปด้วยความเล่าร้อนอย่างมากมายหรือประมาณแต่กล่าวถึงชีวิตสัตว์ที่เป็นอยู่ สัตว์ในมหาตาปาตนรกนี้ย่อมมีชีวิตอยู่ภายในนรกแล้วก็ท่านบอกโอ้สัตว์ของท่านเหลือเกินน่ากลัวนักหนาอะไรพวกนี้เพราะว่านรกนี้ทั้งลึกทั้งกว้างมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟภายในกำแพงกว้างใหญ่ไพศาลใหญ่โตมากมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลกูลกตามพื้นข้างๆ ภูเขานั้นมีขวากเหล็กแหลมคมปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดงอันร้อนแรงไปด้วยเปลวไฟอย่างมากมายนายนิรยาบาลถ้ามีอาวุธถืออยู่ในมืออาวุธที่ถือก็คือหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างลาวบ้างและในอาวุธนั้นก็มีไฟลุกโชนแดงเป็นแสงเปลืองโอ้โหไม่ไหวเลย ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกก็โถม่คมเจ็บแล้วยังร้อนอีกมันก็สนุกกันใหญ่เลยเฮ้ยถ้าบอกว่ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหมดบังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาเอาติไอ้ภูเขานั่นก็ไฟก็ลุกภูเขาก็แดงเป็นไฟเป็นภูเขาเหล็กไม่ใช่สีแดงนะไฟมันเผาเหล็กจนแดงแล้วก็มีไฟลุกออกอีตาพวกนี้ก็บังคับให้ขึ้นไปอีกโกไฟแดงฉาน บรรดาสัตว์ทั้งลบมันหลเท่านั้นเมื่อถูกนายนิริบาลไล่ทิมไล่แทงก็พากันตกใจกลัววิ่งหนีขึ้นไปยอดเป็นยอดเขานั่นเอาสิเอา,เ,อาเขาไล่ตีไล่ทิมลทไล่แทงไล่ฆ่าไล่ฟันกลัวเขาเนี่ยกลัววุดวิง่งขึ้นไปบนเขาวิ่งเข้าไปมันจะเป็นยังไงไอ้ไฟมันก็ไหมเอาอโถ เผาตัวแล้วก็มีลมกดไอ้ลมกดแต่มันร้อนแรงบอกไม่ถูกพัดมาด้วยกําลังแห่งลมขอนรกไม่ใช่ลมชาวบ้านให้สัตว์ทั้งหลายพวกนั้นพลัดตกลงกมาจะย่อขาเอาเมื่อตกลงมาแล้วก็ไปถูกไอ้พื้นที่เต็มไปด้วยเหล็กแดงแสบแดงไปด้ยไฟไฟโชนร้อนก็แสนร้อนพอตกลงมาถูกขวากสูกน้ํา ถูกแหลนถูกเหลาที่เขาตั้งรอไว้อยู่เบื้องล่างมีเสียงเสียบกายทะลุเลือดแดงฉานแม้ยังมีเลือดอีกแต่ความจริงเลือดเขามีอันเดียวเวลาหมดเป็นการทรมานดูหน้าตวัวทะเลิดอย่างยิ่ง่านบอกว่าบางตนก็ตกลงมาถูกควากถูกน้ำแหลนเหลาเสียบเขา้าหูเข้าตาทะลุมพนไม่ต้องเลือกนะกันแล้วไปเถอะ มันเสียไปทั้งตัวนะไม่ต้องบอกกันก็ได้สําหรับนรกขุมนี้ไม่มีปีเพียงเครื่องกาหนดถ้าจยาถามว่านรกขุมนี้สัตว์ที่จะไว้ทุกขเวทนามีอายุกี่ปีนรกและก็หนึ่งวันนรกขุมนี้ขุมที่เจ็ดนี้เท่ากับนับในมนุษย์ได้เท่าไรไม่มีสมบายอยู่สบายไม่มีอายุไขแน่นอน แต่ว่าท่านบอกว่ามีอายุอยู่ครึ่งกับอายุที่เดเวยสุขอยู่ในนรกมันสุขไอ้สุกที่ไม่ใช่สุกใจขึ้นเนื้อมันสุกหนังมันสุกกระดูกมันสุกเขาจนสุขอยู่ในนรกคุมนี้สิ้นระยะเวลาครึ่งกับจึงจะหมดกรรมที่อยู่ในนรกใหญ่คุมนี้นี่ท่านฟังกันมาแล้วเจ็ดม ได้ยินไหมบอกท่านบอกว่านารกทั้งปลายเจ็ดขุมเนี่ยหรือปลายขุมใครทําบาปอะไรจรึงตกนรกขุมใหญ่เหล่านี้แต่ว่าเป็นบาปลักทุลักไล่นก,กันไปบาปน้อยหน่อยเบาหน่อย,อยก็ตกสัญชีพะนรกแล้วก็ไม่มีการบอกว่าเป็นบาปประเภทไหนผมยังเคยพูดว่าเป็นนรกแปะเจียไม่เคยคิดให้ว่าบาปประเภทใดมียยุทธาไรเมื่อไรจะหมดกรรม นี่แกก็มานั่งวิ่งนั่งนอนก็นเล่นในนี้นี่มันน่าคิดเอาเวจีพูดไปได้เพราะเวลาจะหมดไปแล้วนี่นะเป็นนั้นว่าเรื่องราวของนรกตามเรื่องของพระบาลีนี่จาเป็นต้องอามาพูดถ้าไม่เอาบาลีมาพูดจะด,ดีไม่ดีก็ยัาหาว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าเสเองผม,มลําบากเป็นนั้นว่าสําหรับวันนี้ก็ว่ากันมาได้ถึงนรกขุมที่เจ็ดเท่านั้นเวลาหมดแล้วก็ขอ,อยุติก่อน สำหรับเรื่องนรกเท่าแบวันนี้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้